รีวิวงาน ก่อนส่งให้ลูกค้า ได้ชมกันนะครับ ชุดนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษ นะครับช่างไม่เคยทำมาก่อน นะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับของลูกค้า นะครับที่ต้องการอยากจะได้กริช นะครับซึ่ง เป็นทั้งกริชไม้แล้วก็กริชเหล็ก นะครับกริชโลหะ นะครับเล่มนี้ก็เป็นกริชไม้นะครับซึ่งต้องเป็นไม้ ส่วนรากแก้วนะครับของไม้พยุง ช่างก็จัดให้นะครับตามใจที่ ลูกค้าอยากได้ นะครับก็ แล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะว่า ในส่วนของรากแก้วนั้นนะครับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของต้นไม้ นะครับต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้วก็จะจะไม่มีความมั่นคง นะครับจะไม่ทน ต่อ แรงต้านแรงลมได้นะครับ ถ้ามีรากแก้วก็จะช่วย ยืดอายุนะครับ อยู่กับธรรมชาติได้ นะครับทั้งราก แขนงรากฝอยนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบกัน นะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับก็เป็นกริชโลหะ นะครับซึ่ง ลูกค้านะครับก็เน้นไม้อีกเช่นกัน นะครับตัวนี้เป็นพยุงดำ นะครับซึ่งก็เป็น ไม้ที่ค่อนข้างจะหายากนะครับสีนี้ นะครับแบบดำสนิท นะครับไม่มีสีแดงสีอะไรปนเลย นะครับก็ ตกแต่งตามไอเดียของช่างนะครับซึ่ง ก็แตกต่างไปจากกริชของทางภาคใต้ นะครับซึ่งจะออกมาคนละแบบคนละแนวกันเลย นะครับก็อย่างที่บอกช่างไม่เคยทำนะครับช่างไม่เคย ไม่เคยเห็นของจริงด้วยซ้ำไปนะครับกริช ก็เพิ่งจะเห็นและก็ได้ทำเป็นครั้งแรก นะครับ ก็ใส่ปลอกคอใส่ด้ามเหมือนมีดธรรมดานะครับปกติแล้วเขาจะเป็นด้ามเฉพาะ นะครับปลอกคอก็จะเป็นปลอกคอเฉพาะของกริช นะครับ ฝักหรือว่าปลอก ก็จะเป็นเฉพาะของกริชอีกเช่นกันนะครับซึ่ง ช่างก็ได้ คิดทำตาม ไอเดียของช่างที่จะออกมาในช่วงที่จะทำงานตรงนั้นนะครับก็ได้งานออกมาแบบนี้ นะครับเป็นการโชว์ไม้ใช่มากกว่า นะครับ